มาแล้วจ้า EP 2 ของวันที่ 2 สะพานมอญสังขะวันนี้ก็เริ่มวันชิลๆด้วยการไปใส่บาตรตอนเช้าก่อนเลย
บุรี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ตอนเช้าของการใส่บาตร
คือก็จะมี
ร้านค้ามีร้านของกินท้องถิ่นเยอะมากแต่ละร้านก็คือน่ากินทั้งนั้นเลยของเราก็คือจะเตรียมชุดใส่บาตรไปให้แบบนี้แล้ว
แต่ ที่พัก
คือไม่ต้องทำอะไรเองเลยสบายมากนี่นะคะ
สบาย
เราก็ไปเปลี่ยนชุดมาเป็นชุดมอญนะพักก็เตรียมไว้ให้อีกแล้วทุกคนเราก็คือไม่ต้องเสียเพิ่มเลยนะชุดตามจำนวนคนที่จองมาเลยเราก็ไปได้ปิ่นปักผมใหม่มาหนึ่งอันคือมันน่ารักมากราคาก็เป็นมิตรแบบสุด
ที่ ของ ได้ แล้ว แถม คือเราม้วนผมมาแล้วนะพี่เขาก็เลยเสียบคือชาวบ้าน
ๆให้ที่นี่แบบน่ารักมากๆคือเราเดินออกมาแล้วมันไม่ตรงนะ
อันนี้
พี่เขาก็เลยจัดให้อีกจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ราคาของต่างๆ
แล้วถึง
คือไม่แพงเลยแล้วเราก็ไปใส่บาตรกันต่อเราชอบที่นี่มากเลยนะ
เสร็จแล้ว คือเรา
ทั้งบรรยากาศอากาศและผู้คนอย่างดูเป็นมิตรไปหมดเหมาะกับการพักผ่อนและฮิวใจมากๆจากใส่บาตรแล้วเราก็เดินไปถ่ายรูปบนสะพานมอญตามทางก็จะเจอน้องๆแบบนี้นะ
ทุกอย่าง เสร็จ เดินมา
ขอน้องๆถ่ายรูปได้เลย
อันนี้
คือเราให้น้องถ่ายรูปให้น้องก็คือถ่ายรูปได้เซียนมากไปฝนไม่ตกนะ
ช่วงที่เรา
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยแล้วเราก็ไปกินโจ๊กกันต่อว่ามื้อนี้ก็คือที่พักเขาจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วนะ
เสร็จ จะบอก
เราก็ไม่ต้องเสียสักบาทแล้วก็หิวคือเราติดใจโจ๊กที่นี่มาก
เห็นเลย และในช่วงระหว่างทางขากลับ
บังเอิญเดินไปเห็นคุณยายกำลังทำขนมเบื้องมอญอยู่
คือ
จะบอกว่าอร่อยมากไปคือต้องไปตามล่าหากินให้ได้เราก็ไปได้ที่ติดตู้เย็นมาอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าประทับใจทริปนี้มาก
ใคร ได้นะ คือ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับบอกเลยว่าแอบใจหาย
สำหรับใครที่ทำงานเหนื่อยๆมาทั้งปีต้องการที่ฮิวใจให้ลองไปที่นี่ดูนะเราไปมาครั้งแรกบรรยากาศโดยรวมคือชอบมากๆว่าจะต้องได้มาอีกแน่นอนที่ทำให้เราใจฟูได้ในรอบหลายปีเลยแหละ
เราอยาก เรา พูดเลยว่า เป็นทริป